โอ้ย แช่น้ำอันแช่ข้าวปุ้นแห้งทุกคน สิไปลวก ขึ้นไปขึ้นมาเพราะว่า อยากกินข้าวปุ้นอันน้ำปลาแดกทุกคน น้ำกระเดือดพอดีทุกคน เพื่องูหันงูนี่ เอาข้าวปุ้นลงเลย ข้าวปุ้นแห้งทุกคน นั่งไปนั่งมาเพราะว่าขึ้นอยากข้าวปุ้นแก้วอันน้ำปลาแดกอ้าอ่อนแรกๆเลยบัดนี้ คือมาหน่อยสิพ่อกินหมดทุกคน บ่พอก็อดเอา โอ้ยเฮาบ่เป็นจับเป็นจิบเลยรั่วเลยบัดนี้นะ เทข้าวปุ้นลงก่อนทุกคนสุกแล้ว เอาลงไป แล้วเขาจะน้ำเย็นราดก่อน บาดนี้ก็ต้มน้ำปลาแดกต่อทุกคน กุ้มเงยกุ้มเงยเท่านี้แหละ สมใจอยากอยู่ได้ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงสิค่ำแล้ว ใส่น้ำปลาแดกแล้วมันนี่ทุกคน แล้วก็จะใส่หัวหอมทุกคน หอมบัว แล้วก็จะใส่ กระเทียม สามารถกินผู้เดียวบ่หลายทุกคน แล้วก็ใส่พริก คืดอยาก สูตรนี้นะลองเบิ่ง เราจะใส่น้ำตาลจักหน่อยทุกคน ใส่แป้งนัวทุกคน แล้วก็ใส่กะปิน้อยหนึ่งทุกคน กะปิน้อยหนึ่ง เพื่อให้คือบ้านคือเมือง <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งทุกคนอย่าเฝ้าหนีปลานางเด้อ ชิมมันก่อนทุกคน ปัดแซ่บแล้วได้ ปุ๊กปุ๊ง คักขนาด แล้วก็สิเสิร์ฟมันมาตำครับทุกคน โอ้ย อ้าวจะมาเจอจะพาหมอ <laughs> อีด ความ ความเลิศเลอของนาง นางว่า <laughs> เอาผาหมอหนึ่งว่าถ้วยทุกคน แต่เมนซา ตาน่ะไปอยู่ทางใด เป็นอย่างนั้นคือบ่ปรุงบ่ปรุงนางสิตำหรอกสิเอาลงคือเก่าทุกคน ปรุงก็ได้บ่ปรุงก็ได้แล้วแต่ ปรุงกับปรุงยามน้ำบกเนาะปรุงซะซั่นน่ะ แซ่บปัดแซ่บทุกคนเอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่เด้อ สูตรนี้นะคักคัก สิมาตำได้บัดนี้ทุกคน อ๋อ ว่าจะไปขุดกิโลบ่ไปดอกอย่ามันดับ <laughs> เพลงไว้มันใหญ่มันบ่หลาย ขุดขี้โปมมาแล้ว ปรุงซะมันน้ำสิบกทุกคน ไปนี่ก่อน เฮาก็สิมาตำทุกคน ผู้นี้แซ่บผู้นี้อำลำเลย หาสากกูเพิ่นมาหากะเห็น เจ้าของเอามาอ้าแต่ว่าสิเผ็ดทุกเอาอ่อนกว่ามักพริกนะ นั่ง กระเพาะทั้งสิดี ขอโทษเด้อเก็บเอา <laughs> เลขมันการจะ พลาดตื้อพลาดตื่นทุกคน หมักพริกมันต้มมันมื่นเนาะ ทำพ่อหยาบหยาบเยิมๆทำนี่ละแล้วแล้ว เขาก็สิเอามาปรุงทุกคนมันนี่นะ เอาลงนี่แหละ จะขวมนะเฮ้ย ญาติโมกระทะขวมหนึ่งปิ้นวิ่งปิ้นเวียนเด้ ดีลงนี่แล้วเครื่องปรุงเขากะ ควบมาขักทุกคนเด้อ สูตรน้ำปลาแดก ลองเบิ่งเด้อดึงหูบ่ออกทุกคนเลย แซ่บโพดโพ ซีมให้เบิ่งอีกก่อน ลิ้นเกี่ยวงอน เบิ่งตักเอาน้ำล้างโคก เสียดาย ปวดหัวเข่าก็ร้อนๆ เฮาก็สิเอาข้าวปุ้นลงเลยทุกคนตอนแรกว่ามันน้อย ลงถ้วยได้แม่นสิลงหม้อได้ เอาแนวใดวะ อืม คือสิเบิดอยู่เพราะว่ากินหลายพุงใหญ่เฮ้อ มันบ่เบิดจั่งเอาเพิ่มจั่งเอาลงอีกทุกคนเอาออก มันอันบ่เบิดมันน้อยมันอันละบ่คักได้ เฮาก็มาตักน้ำใส่ทุกคนบัดนี้นะ น้ำเฮาตำเฮาปรุงเรียบร้อยแล้ว มักหลายใส่หลายน้ำมักน้อยก็ใส่น้อย มีบักพริก โซหน้านำ อืมแซ่บได้เลยเด้อสามีทุกคน แล้วล่ะทุกคน ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก สะบัดคักแท้ แซ่บๆมาเด้อสู่ทุกคน ย่านบักพริกเอาออกก่อน พอท้องไปเล่าดูแซ่บพอๆ ลมพัดก็เย็นๆแดดก็ส่องๆทุกคน เขาก็บรรยากาศอันตอนประมาณสี่โมงครึ่งเกือบเกือบห้าโมงนั่นล่ะพอดีแดดส่องหน้าก็บ่ว่ากัน ทางหลังก็เป็นสวนกล้วยคือจะบ่มืดแท้สิทุกคนแนมเห็นสวนกล้วยโอ๊ย มันนั่นแดด แสงมันส่องคือว่ามันนั่น หน้าเจ้าของก็แนมเห็นก็บ่ว่ากันเห็นอยู่ดอกเนาะ เอาแมงวัน กินก็บ่เป็นก็บ่ว่ากันเด้อ อือ อะจั่งซี้ อืม แซ่บแฮง ข้าวปุ้นแห้งแห้ง อืม ตายแล้วคือมืดแท้ทุกคน เห็นนางอยู่บ่คือมามืดแท้ เซ็ตให้ผ่านมาบัดนี้ อืม ยำหัวข่า ยำหัวอันนั้น โอ้ยแมงวันทุกคน อืม ลุกหน้าลุกหลังก็บ่ว่ากันเด้อ กินอยู่ในเฮือนกับทุกคน มันแนมเพยังมืดกุ๊บนั่น แนมเก่า แนมทางพูดบ่ครับแนมทางพูด โอ้ยก็เป็นจังไดวะ ทำได้น้อยกินข้าวปุ้น แซ่บนะ บ้านไอเมือง ขายหน้าขายตาทุกคนเด้อ ใบเนี่ย พบกันใหม่สบายดีสวัสดีจ้า